สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Fasai พาเที่ยว Fasai Channel นะครับ ที่นี่ก็เป็นโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชก็อยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะ ก็เป็นการกักตัวของรัฐนะครับ เราไปดูกัน เข้ามาในห้องนะฮะ ทางซ้ายนะครับก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันนะครับ ทางขวานะครับ ทางขวาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ด้านล่างก็จะมี ตู้เซฟให้นะครับ เผื่อจะเก็บอะไรที่สำคัญสำคัญนะครับ ตรงประตูนะครับ ระหว่างการกักตัวขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ให้อยู่ภายในห้องพักเท่านั้นนะครับ ห้ามออกไปนะครับ เพราะว่าตอนกักตัวเนี่ย ถ้าเราออกไปข้างนอกนะครับ กล้องที่อยู่ข้างนอกก็จะเห็นนะครับ และเราก็จะโดนกักตัวเพิ่มนะ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอเตียงให้ สองเตียงเลยนะ ที่นี่จะไม่มีการเอาผ้าปูที่นอนหรือว่าปลอกหมอนนี่ไปซักนะครับ ให้ สลับกันนะครับ ประมาณว่า ถ้าอันนี้เปื้อน ให้ไปนอนอันนู้นนะ เพราะว่าคนที่นี่จะกลัวเรามากนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าต่างนะครับ วิวห้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นทะเลนะ นี่ก็เป็นคอนโดนะ ตรงที่เราอยู่นี่จะเป็นชั้นสิบห้านะครับ จะเป็นชั้น สูงสุดแล้วนะครับ ตึกก็จะเป็น คล้ายๆกับตึกนี้ เราก็อยู่ชั้นที่สิบห้านะครับ ฟ้าใสก็จะอยู่อีก ชั้นหนึ่ง ก็อยู่ที่ตึกเดียวกันนะครับ ฟ้าใสจะอยู่ชั้นสิบสี่นะฮะ ภายในห้องนะครับก็จะมีทีวี แอร์ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับ ก็จะมีกาแฟนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาครับปิด มีชานะครับ ก็มีน้ำตาลนะครับ มีที่เปิดขวด ด้านบนก็จะเป็นกาต้มน้ำนะครับ แล้วก็ สำคัญมากเลยนะครับ ถุงขยะนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ เอาไว้มัดปากถุงขยะนะครับ กระดาษทิชชู่ นะครับ ไม่มี ไมโครเวฟนะครับ ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเราก็แช่แช่นมไว้นะ กับซาลามี่นะครับอาหารที่เราเอามานะ ในห้องน้ำนะครับก็จะมี อ่าง อ่างอาบน้ำนะครับ ที่อาบน้ำที่ใช้ฝักบัวนะครับ มีน้ำอุ่นให้ นี่ก็มีโทรศัพท์ข้างในด้วยนะครับ สิ่งที่ให้มานะครับเวลาเข้ามานะครับก็จะมี น้ำยาล้างจานนะครับที่ล้างจานน้ำยาล้างจาน ที่เป็นผงซักฟอกนะครับ แก้วน้ำนะ แป้งยาสีฟันอันนี้เราเอามาเองนะครับ มีแก้วมีถ้วยมีชามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที่ให้มาเนี้ยมันคืออะไร เราก็มาเริ่มจากกล่องเล็กนะครับ นี่คือ คืออะไรอ่ะ หมวกอาบน้ำนะครับโอ้โหเราก็ คิดว่ามันคืออะไรเก็บกัน เป็นของโรงแรมเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับอันเล็กก็คัตตอนบัตร ไม้ปั่นหูนะ มาอีกหนึ่งกล่องนะครับ นี่ก็เป็น ที่โกนหนวดนะ อันนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันมีนะครับเราก็ไปแอบซื้อมาแล้ว นี่มีที่โกนหนวดด้วย ครับก็เหลืออีกอันนี้ก็เป็น คืออะไรอ่ะ นี่เป็นหวีนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นแปรงสีฟัน อันนี้เป็นแปรงสีฟันพร้อมยาสีฟันนะครับ แปรงสีฟันนะ พร้อมกับยาสีฟัน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับที่ทางโรงแรมเขาเตรียมไว้ให้นะครับสี่แพ็ค ก็เพียงพอต่อการอยู่ได้ สิบสี่วันนะครับก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้นะครับกวาดห้องเราเองนะ สิ่งสำคัญเลยนะครับถังขยะนะ เราต้องมัดปากถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ไปวาง ที่หน้าห้องนะครับ นะครับตรงถุงขยะก็จะมีเชือกมาให้อย่างนี้นะ เราก็เอาออกมา เราก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ไปไปวางไว้ที่หน้าห้องได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบนะที่ โรงแรมให้เรามานะครับ เราก็ต้องเซ็นด้วย เซ็นชื่อด้วยนะครับ ในการเข้ามากักตัวของที่นี่นะ โรงแรมก็จะมี เครื่องวัดอุณหภูมิมาให้นะครับ เราก็ วัดอุณหภูมินะครับทุกเช้า พร้อมกับ มีเบอร์ห้องเราก็ถ่ายรูป อุณหภูมิกับเบอร์ห้องเนี่ยนะครับส่งไปในกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ที่เรากักตัวเนี่ยก็จะมีทีมแพทย์ คอยจดอยู่ นะครับตลอดนะ การตรวจโควิดนะเราก็ ตรวจมาแล้วนะครับ หนึ่งครั้งนะฮะ เราก็รอดแล้ว <laughs> รอดแล้วหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าการตรวจโควิดนี่จะตรวจสองครั้งนะครับตอน เข้ามาตรวจหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะตรวจอีกหนึ่งครั้งรายการอาหาร อ่า อาหารที่มาให้เราก็สามมื้อเลยนะครับเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงเย็นนะรายการอาหารก็ข้าวต้มปลาหมึกนะฮะ ผัดผักรวมกุ้งต้มยำโป๊ะแตก ไก่ผัดพริกขิงวันนี้เรา อยู่กับเป็นวันที่สิบนะครับมาดูเมนูนะครับก็โจ๊กกุ้ง แต่เมื่อเช้าเนี่ยกลายเป็นโจ๊กไก่นะ เมนูก็จะมีอยู่สองอย่าง ไก่กับกุ้ง นะครับจะกินไก่กับกุ้งเพลินเลยครับเราก็จะออกจากโรงแรม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราก็จะออกจากโรงแรมวัน ตอนเช้าของวันที่สิบห้านะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ